สวัสดีค่ะ บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ สวัสดีลูกค้านะคะ กับเช้าวันจันทร์ที่สดใสกันด้วย ลูกค้าจ๋ารายการแรกของวันจันทร์นะคะ วันนี้เรามาดูรีวิวนะคะ เป็นงานอ่ากางเกงขายาวคุณผู้หญิงรวมแบรนด์นะคะ ตัวนี้เป็นงาน ไอ ที ค่ะ ญี่ปุ่นอ่าเป็นงานญี่ปุ่นล็อต ไอ ที ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะ ตัวนี้เป็นงานรวมนะคะ ลูกค้า ราคา หกพันห้าร้อย บาทค่ะ จำนวนตัวประมาณการอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว ต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ ห้าสิบสี่ บาทจ้า เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังแบบว่า เปิดกระสอบสดๆร้อนๆ
พี่น้ำน้ำไม่ช่วยเลยอ่ะ
กล้วยไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเรามีหลักฐาน
น้ำไม่ช่วย
กล้อง กล้องเป็นพยานในขณะที่กล้วยตัดกระสอบน้ำยืนให้กำลังใจกล้วยนะคะ
ดึงตั้งนาน
ดึงตั้งนานนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวพร้อมกันนะคะ กับกางเกงขายาวคุณผู้หญิงรวมแบรนด์นะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะ เป็นรวมเนื้อผ้ามาเลยนะ ลูกค้าใครที่ตามหากางเกงขายาวคุณผู้หญิง ขออนุญาตแนะนำเป็นงานตัวนี้ได้เลย ราคาย่อมเยาวจับต้องได้ค่ะ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ต้นทุนต่อตัวประมาณการ ห้าสิบสี่ บาทจ้า ตัวนี้เป็นของลีค่ะ ตัวนี้เป็นยีนค่ะลูกค้า เป็นเนื้อยีนนะคะของลี ผู้ชายใส่ได้ไหมคะ ถ้าทรงแบบนี้
ทรงนี้ได้
ทรงนี้ได้เนาะ ทรงนี้คุณผู้ชายใส่ได้นะ ลูกค้าจ๋า ต้นทุน ห้าสิบสี่ บาท ได้ลีสวยๆแบบนี้ ได้เนื้อผ้ายีนแบบนี้ค่ะ
อเมริกันอีเกิล
ลูกค้าจ๋า อะไรนะจ๊ะ
อเมริกันอีเกิล
American Eagle ค่ะ เป็นเนื้อ skinny เป็นยีน skinny แบบนี้จ้ะ อะไรคะ ได้ค่ะ โอ้โห ลูกค้าขออนุญาตลัดคิวให้ ตัวนี้ลีค่ะลูกค้า และก็ไม่ใช่ลีธรรมดานะ ป้ายมือหนึ่งแบบนี้เลย เป็นลีมือหนึ่งแบบนี้เลย เอวเท่าไหร่ดีเนาะตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋า เป็นลีมือหนึ่งแบบนี้สวยอะ สีดำไหม ดำหรือกลมดีคะตัวนี้ แต่สวยนะ กระเป๋าแบบนี้อ่ะลูกค้าสวยนะคะ ลูกค้าจ๋า จะเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะ ถ้าพูดถึงอ่ะ แนะนำนะคะ ต้นทุน ห้าสิบสี่ บาทได้เกตค่ะ ป๊าด อันนี้รวมแบรนด์จริงๆนะคะ ลูกค้าจ๋า สำหรับกางเกงขายาวคุณผู้หญิง
ลี
ลีจ้า ตัวนี้คุณผู้ชายใส่ได้นะ ทรงนี้คุณผู้ชายก็ใส่ได้ ลูกค้าเป็นงาน ไอ ที ของเรานะคะ ญี่ปุ่นรวมอเมริกานะคะ
โพลิสเตอร์
ลูกค้าจ๋า ไซส์ผู้หญิงเล็กๆแบบนี้มีมานะคะ ลูกค้าจ๋า
เกต
ห้าสิบสี่ บาทได้เกรดค่ะ เอาคืองามแท้ แต่ขอถามเนี่ยจ้ะเจ้ากินเขาบอคือแบบว่าโอ้โหหุ่นดีมากตัวนี้ ตัวนี้เป็นของเกรดนะคะ ลูกค้าจ๋าห้าสิบสี่บาท ลูกค้าท่านไหนที่ตามหานะคะ
อเมริกัน
กางเกงขายาวคุณผู้หญิง แล้วก็เป็นรวมแบรนด์นะคะ แนะนำเป็นงานตัวนี้ได้เลย ราคาเพียง หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ต้นทุนประมาณการที่ ห้าสิบสี่ บาทนะคะ
เกต
สวยๆยั่วๆกันเลยเกรดมาต่อจ้ะ มาต่อที่เกรดสีดำค่ะ ลูกค้าจ๋าป๊าดแบรนด์ ยั่วๆกันเลย อันนี้อะไรคะ
ฮอลิเตอร์
ฮอลิเตอร์ค่ะ สีขาวค่ะป๊าดทรงขาตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นแต่งขาดนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นแต่งขาดนิดนึงนะคะ เป็นทรงสีขาวนะคะ
ลีค่ะเป็นสแล็กค่ะ
ลีสแล็กค่ะ เป็นเนื้อสแล็กสีดำค่ะของลีค่ะ มิ้นเช็คคอมเมนต์ให้พี่ด้วยนะคะเผื่อลูกค้าทักทายเข้ามานะคะ ลูกค้า สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีกับว่าเช้าวันจันทร์ที่สดใส
อเมริกัน
หลังจากหยุดยาวไปสี่วันนะคะ ลูกค้าจ๋าไปเที่ยวไหนกันบ้างนะคะ มาอัปเดตพูดคุยกันได้นะคะ ลูกค้าจ๋า มาต่อค่ะ ลูกค้ากางเกงขายาวรวมผ้าคุณผู้หญิงของเรานะคะ
อเมริกัน
ลูกค้าอเมริกันจ้า เรื่องทรงขามีคละมานะคะ กระบอกเล็กกระบอกใหญ่ขาม้าขาเดฟนะคะฮอลลิเตอร์จะเป็นเนื้อยีนฮอลลิเตอร์ค่ะ
ฮอลิ
ลูกค้าจ๋า แล้วก็แต่งขาดแบบนี้คละไซส์มาให้เลย <coughs> ลีค่ะ อันนี้เป็นแบบว่าโทนสีเขียวนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นโทนสีเขียวหม่นๆนะคะ เป็นของลีจ้า อะไรเอ่ย
เขียนว่า just back ค่ะ
อะไรนะคะ
just back
just back นะคะ ลูกค้าจ๋าออกเสียงผิดถูกต้องขออภัยด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าเฮ้ยทำไมสวยแท้
ลีจ้ะ
ลีมาอีกค่ะ ต่อเนื่องกับลีเลยค่ะ เป็นเนื้อยีนสีเข้มแบบนี้ลีค่ะ ลูกค้าจ๋าขอคนไซส์ใหญ่ หรือว่าผู้ชายก็ใส่ได้นะ ลูกค้า
ฮอลิเตอร์ค่ะ
มาต่อที่ยีนสีดำฮอลิเตอร์ค่ะ ตัวนี้ป๊าด มาทุกไซส์ลูกค้าจ๋า S M L X L ใส่ได้นะคะ
ด็อก เกอร์
บางตัวคุณผู้ชายใส่ได้จ้ะ Dockers ค่ะ ตัวนี้เป็นก๊อตเล็กๆนะคะ ลูกค้าจ๋าอันนี้คือด้านหลังของเขานะคะ
เกตค่ะ
ป๊าดมาอีกแล้วค่ะ ยีนสีดำค่ะของเกรซค่ะ กระเป๋าด้านหลังมีตกแต่งเล็กน้อยนะคะ ลูกค้าจ๋าสวยอ่ะ ชอบอ่ะลูกค้า
ทูค่ะ
ทูฮันเยียนอะไรนะคะ <laughs> น้ำต้องออกเสียงแบบให้เต็มด้วยนะคะ
ทู ทู
True ใช่ไหม อ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นแบรนด์ของอะไรนะคะ
ทรูค่ะ
True นะ มันจะมีอีกอีกอีกล็อตหนึ่งนะคะ น้ำต้องออกเสียงให้เต็มนะคะ
อันนี้
อันนี้อะไรเอ่ย
ลีค่ะ
ลีค่ะ ลีสีดำค่ะ ลูกค้าจ๋าคุณผู้ชายใส่ได้ ตัวนี้คุณผู้ชายใส่ได้นะคะ ลีสีดำมาทุกไซส์มาทุกทรงขานะคะ
ลี
ลีค่ะ สีน้ำตาลไหมเอ่ย ลีค่ะ เหมือนเนื้อผ้าคอตตอนเลยอ่ะลูกค้า อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายนะคะ
Hollister
ประมาณการ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะ ยีน Hollister จ้า ใครที่สนใจนะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ
Hollister
สามารถทักเข้ามาได้ inbox เข้ามาได้ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า ช่องทางของเรานะคะ
Sonoma
หลากหลายช่องทางเลยโซโมนาค่ะ ลูกค้าจ๋าสีดำเฮ้ยตัวนี้เป็นอ่าเอล smock ด้านหลังยืดได้นิดหน่อยนะคะ
Hollister ค่ะ
ดำ Hollister ค่ะ เป็นเนื้อยีนนะคะ ลูกค้าจ๋าป๊าดอะไรนะคะ
Sonoma
โซโนมา
N O N O M A
โซโนมาตัวตัวตัวไหนเอ่ยเมื่อกี้ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ ใช่ไหมเอ่ย
Sonoma
ตัวนี้ค่ะลูกค้า
หนูพูดว่าอะไรเมื่อกี้ โซโมนา ก็มีความเป็นไปได้
แล้วพี่ก็พูดตามนะก็ก็มีความเป็นไปได้
ก็มีความเป็นไปได้ Wrangler ค่ะ
ก็มีความเป็นไปได้
ไม่ใช่ตัวนั้น
Hollister
Wrangler ค่ะ
Wrangler ค่ะ ลูกค้าจ๋า Wrangler ค่ะโอ้โหแบรนด์ของเขาสุดยอดจริงๆ แบรนด์ไม่พักกันเลยทีเดียว อะไรเอ่ย เอ๊ะ
อะไรนะเอ็ดดี้อ่ะ
อ่ะ เอ๊ะ ไปต่อค่ะ
ที่เป็นเอ็ดดี้อะค่ะ
อ่ะ ลูกค้าเรียกได้ว่าเป็นกางเกงคุณผู้หญิงก็จริง แต่บางตัวคุณผู้ชายสามารถใส่ได้นะคะ ลูกค้าจ๋า
อันนี้ no brand
อันนี้ no brand แต่ว่าเราชอบมากเลยอะ no brand แต่เราชอบมากเลยอะสีแดงเอวยางยืดโอ้โหแล้วขาบานแบบขานี้ เป๊ะเลยค่ะ แดงเขียวคู่กันเป็นอะไรที่ชอบอะลีจ้า มาต่อค่ะ ลูกค้าจ๋ากับลีค่ะ ลูกค้าเฮ้ยตัวนี้เป็นทรงคล้ายๆเหมือนเอวสูงเลยนะ ลูกค้าที่สนใจนะ สามารถ inbox เข้ามาได้นะคะ
Hollister
ลูกค้าจ๋า inbox เข้ามาได้ Hollister จ้ะต้นทุนของเขานะคะ ประมาณการอยู่ที่ ห้าสิบสี่
Abercrombie
บาทจ้ะลูกค้า ห้าสิบสี่ บาทได้อเบอร์ค่ะอุ้ยตัวนี้เท่มาก กระเป๋าแบบว่า เท่มากเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ คะ
วี ไอ พี ค่ะ
วี ไอ พี ค่ะ หมายถึงลูกค้าใช่ไหม <laughs> สีดำค่ะ เป็นเนื้อ cotton ค่ะดำสนิทแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าหลากหลายแบรนด์นะคะ
อเมริกัน
ยี่ห้อแบรนด์ยี่ห้อมีคละมาให้เลย สีดำต่อเนื่องค่ะกับอเมริกันค่ะ แล้วก็เป็นกระดุมหน้าแบบนี้นะคะ ลูกค้าเป็นขาเดฟแบบนี้ยั่วๆเลยทีเดียว ห้าสิบสี่ บาทเท่านั้นนะคะ สนใจ ซี เอฟ ได้ เอ็ดดี้สีส้มค่ะอุ้ยทำไมเราชอบโทนสีแบบสีเจ็บๆอ่ะ เอ็ดดี้สีส้มค่ะลูกค้า
อันนี้น่าจะ no brand
อันนี้ no brand นะ แต่สวยนะลูกค้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะไม่แน่ใจว่าเป็นแบรนด์อะไรนะคะ อาจจะเป็นอ่ะแบรนด์ทางฝั่งบ้านเขาก็มีติดมานะคะ
Hollister ค่ะ
Hollister ต่อเนื่องค่ะลูกค้า กระบอกเล็กกระบอกใหญ่ขาม้าขาบานขาเดฟมีคละมาให้นะคะ
อเมริกัน
อเมริกันจะสีดำจ้ะไม่ว่าจะเป็นอ่าเนื้อยีน skinny ก็มีติดมานะคะลูกค้าอเมริกันต่อจ้ะกับยีน
อเมริกันอีเกิลค่ะ
skinny แบบนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าบางตัวนะ เห็นเล็กๆแบบนี้อาจจะยืดได้นะคะ ลูกค้าจ๋ายืดได้ตามอ่าสะโพกของเราหรือว่ายืดได้ตามช่วงขาของเรานะคะ ไม่ได้ยืดมากแต่ก็มียืดนะคะ ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
เอ็ดดี้ค่ะ โอ้โห กระเป๋าเท่มากค่ะ กระเป๋าหน้ากระเป๋าหลังกระเป๋าข้างค่ะ เอ็ดดี้ค่ะ ลูกค้า ห้าสิบสี่ บาทจ้ะ
แรงเลอร์
Wrangler ค่ะ ลูกค้า Wrangler ค่ะ ห้าสิบสี่ บาทเท่ๆแบบนี้กันเลยนะคะ ใครสนใจ ซี เอฟ เข้ามาได้เลย อันนี้อะไรเอ่ย
เขาเขียนว่า Orange Kid แต่ว่าน่าจะเป็นแบรนด์บ้านเขา
น่าจะเป็นแบรนด์ทางฝั่งบ้านเขา แต่ว่าทรงสวยนะคะ กระเป๋าข้างแบบนี้เลยนะคะ
ลีค่ะ
ลีจ้า ยีนเข้มตัวนี้เป็นของลีจ้ะ ยีนเข้มตัวนี้เป็นของลีจ้ะ ห้าสิบสี่ บาทเท่านั้นนะคะ ต้นทุนของเขา
โฮลิเตอร์ค่ะ
Hollister สีเลือดหมูค่ะ ลูกค้า Hollister สีเลือดหมู โอ้โห สูงยาวเข่าดีค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ Wrangler ค่ะ Wrangler ค่ะ น้ำพี่เห็นก่อน
น้ำไม่ช่วยเลย
น้ำยังไม่ดูให้พี่เลยพี่เห็น Wrangler ค่ะตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋า Wrangler นะคะ
ดิกกี้ค่ะ
โอ้โห Dickies ก็มา สีดำกระเป๋าข้างค่ะ ลูกค้าเป็นของ Dickies อุ้ยเท่อะผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีนะ ตัวนี้เท่เลยนะคะ Dickies สีดำค่ะ ห้าสิบสี่บาท
อเบอร์คอมบี้
อาเบอร์ค่ะ ลูกค้าจ๋าเอลสม็อกแบบนี้นะคะอาเบอร์เป็นเนื้อ cotton และก็กระเป๋าข้างจ้า
อันนี้เป็นแบรนด์
อันนี้เป็นแบรนด์บ้านเขานะคะ ลูกค้าจ๋าเหมือนเหมือนผ่านไปแล้วนะ
เอ็ดดี้เอ็ดดี้
อันนี้นะคะ ลูกค้าจ๋า <coughs> ขั้นข้อไหม อันนี้อะไรจ๊ะ อันนี้นะคะ น่าจะเป็นแบรนด์ทางฝั่งบ้านเขานะคะ ลูกค้าจ๋าก็มีติดมาเช่นเดียวกันนะคะ คละไซส์มาให้อยู่ในนี้ค่ะ เอส เอ็มแอล
รีวาย
นะคะ มีคละมาให้เลย รีวายค่ะ ลูกค้า รีวายตัวแรกหรือเปล่าจ๊ะ รีวายเพิ่งเจอตัวแรกหรือเปล่าเอ่ย
เหมือนจะมีอยู่ในลาว
แม่น้ำไม่ตอบพี่อ่ะ เหมือน เหมือนจะมีอยู่ในเราอ่ะ รีวายค่ะ ลูกค้าจ๋า รีวายก็มาลีก็เจอ
แรงเลอร์
Wrangler ค่ะ ลูกค้าจ๋า อืม <coughs> ขั้นข้อ Wrangler จ้า
ดิกกี้ค่ะ
Dickies ค่ะ สีดำค่ะ อู้หูเท่มากค่ะ Dickies สีดำตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นกระกระเป๋าไหมเอ่ย วิกระเป๋าน่ารักอ่ะ กระเป๋าเท่ๆเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า
ทอมมี่ค่ะ
อันนี้นะ <coughs> เดี๋ยวรีวิวให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวรีวิวให้ลูกค้าทุกตัวกันเลยทีเดียวเด้อ กับกางเกงขายาวคุณผู้หญิงนะคะ รวมแบรนด์ของเรานะคะ
แรงเลอร์
ตัวเมื่อกี้ทอมมี่ ตัวนี้ <coughs>
ไหวไหมคะ
ลิ้นขอน้ำเปล่า
ไหวไหมไหวไหม
มันเหมือนฝุ่นเข้าคอ
มาเอามา
แป๊บนึงค่ะ
ได้อยู่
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 เราอาจจะเป็นภาษาใบ้หน่อย
ลูกค้าขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ ลูกค้าจ๋าเหมือนฝุ่นเข้าคอ มาค่ะ
ลีค่ะ
ลีค่ะ สีดำค่ะ ลีค่ะ ลูกค้าจ๋าอู้อันนี้เหมือนทรงลุงเลยอะเหมือนคล้ายๆเอวสูงทรงลุงเลยเลยอะลูกค้าจ๋าลีสีดำจ้ะ
อเมริกันอีเกิล
American Eagle ค่ะ American Eagle เนื้อยีนค่ะ ลูกค้าจ๋ากระบอกเล็กกระบอกใหญ่มีคละมานะ Dickies ค่ะ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
Dickies ค่ะ ลูกค้าจ๋า <coughs> เพื่อความชัวร์เราต้องถามกูรูผู้รู้แบรนด์ด้วย เราต้องถามกูรูของเราด้วย
ซีเคค่ะเป็นไฟ
ซี เค ก็มาจ้า เนื้อยีนค่ะ ลูกค้าสีเข้มแบบนี้ของ ซี เค ค่ะโอ้โหสวยมากจ้าลูกค้า ห้าสิบสี่ บาทเท่านั้น
ฮอลิเตอร์ค่ะ
Hollister อู้ใหม่มาก โอเมเจ้า ใหม่มากสีเข้มตัวนี้ Hollister เอวยี่สิบหกจ้ะ
ลีค่ะ
ลีค่ะลูกค้าเป็นเนื้อ cotton เนื้อ cotton ค่ะของลีจ้ะป๊าดสวยแท้อะไรเอ่ย
ลีค่ะ
ลีค่ะ
วิลีเยอะ
ลีเยอะมาก
ลีเยอะมาก
อันนี้ผู้ชายใส่ได้นะ ทรงผู้ชายใส่ได้นะลูกค้า
ลีค่ะ
ลีอีกแล้ว อันนี้ขอคนตัวใหญ่อันนี้น้ำน่าจะใส่ได้ ประมาณการได้ไหมคะน้ำน่าจะได้นะ
จะได้อยู่
อาจจะได้อยู่นะลูกค้า
ลีค่ะ
ลีอีกแล้วค่ะ <coughs> ลีค่ะลูกค้ากระเป๋าแบบแฟชั่นแบบนี้นะลูกค้าจ๋าป๊าดแบรนด์ลี
แอล แอล ค่ะ
แบรนด์ลีมาที่หนึ่งนะคะ แอล แอล ค่ะลูกค้าจ๋ายีนสีดำค่ะ เหมือนคล้ายๆแบบว่าทรงลุงนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นของ แอล แอล นะคะ
อเบอร์คอมบี้
Abercrombie ค่ะ Abercrombie ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นเอว smock มาด้วยนะคะ เนื้อ cotton กระเป๋าข้างแบบนี้เลยนะคะ
ลีค่ะ
สีดำค่ะลีค่ะ ลูกค้าลีสีดำจ้าป๊าดลีชิงที่หนึ่งเด้ออะไรเอ่ย
เขาเขียนว่าแปแปซิฟิคอล
โอเคค่ะน้ำอาจจะเป็นแบรนด์ทางฝั่งบ้านเขานะคะ
บ้าน
มีติดมานะคะ
ลีค่ะ
ลีค่ะ ลูกค้าลีมาอีกแล้วโอ้โหตัวนี้ทรงสวยมากจ้ะเหมือนเอวสูงเลยอะแล้วเอวเขามีแบบยืดด้านข้างได้นะ เป็นโทนสีแบบว่าสีฟอกอะลูกค้าสวยๆแบบนี้เลย อันนี้อะไรเอ่ย
รีวายจ้ะ
<coughs> รีวายค่ะ ลูกค้าจ๋าป๊าดลีมาอันดับหนึ่ง
ลีค่ะ
ลีอีกแล้วค่ะ โอ้โห
ทรงสวยมาก
ทรงสวยมาก อันนี้อ่ะน่าจะเป็นแบบว่าคล้ายๆทรงลุงไหมเอ่ย เอวสูงแบบนี้ได้เลยนะคะ ห้าสิบสี่บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าต้นทุนของเขานะ
ฮอลลิเตอร์
ห้าสิบสี่ บาท ได้กางเกงสวยๆแบบนี้ไปเลยค่ะ
ฮอลลิเตอร์ค่ะ
Hollister เมื่อกี้สีดำอันนี้สีขาวป้าเป็นของคู่กันเด้อ
อเมริกันฮอลลิเตอร์ค่ะโทษค่ะ
สรุปคือ
ฮอลลิเตอร์
Hollister ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นยีน skinny แบบนี้ของ Hollister จ้า อันนี้อะไรเอ่ย
ลี
ลีค่ะ พี่ขออันนี้ก็ลีใช่ไหมลีค่ะ ลูกค้าจ๋าขออนุญาตคู่กันได้ไหมสองตัวนี้นะคะ สีดำกับสีกรมแต่ถ้าดูดีๆก็เหมือนดำทั้งสองตัวนะ ลีสองตัวนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าไม่น่าเชื่อนะ ต้นทุนของเขา ห้าสิบสี่บาทเท่านั้นอเบอร์ค่ะ
อเบอร์คอมบี้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าทรงสวยมาก ทรงสวยมากลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ
ลี
inbox เข้ามาได้สอบถามเข้ามาได้เลย เนื้อ cotton สีดำลีจ้า
แรงเลอร์ค่ะ
อู้ Wrangler มาแล้ว เนื้อยีนค่ะ เป็นของ Wrangler เอวสูงแบบนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋ากระบอกเล็กกระบอกใหญ่ขาม้าขาบานนะคะ
ฮอลลิเตอร์
มีคละมาให้ Hollister เนื้อยีนจ้ะมาจาก Hollister ต่อเนื่องเลยค่ะ ชอบกระเป๋าเขาอะแฟชั่นดีอะกระเป๋าเขานะคะ ลูกค้าจ๋า ห้าสิบสี่ บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนโดยประมาณการนะ สีดำสวยมาก ดำใหม่ดำดีดำสีไม่ตกจริงๆนะคะ ลูกค้าจ๋า มาต่ออีกค่ะ ลีค่ะโอ้โห แบรนด์ไม่พักจริงๆกับลีของเราค่ะลูกค้า
ฮอลลิเตอร์
มาต่อเลยค่ะ Hollister ค่ะ อันนี้ก็ Hollister ค่ะสองตัว สองตัวยั่วๆ Hollister ค่ะ ลูกค้าป๊าด แนะนำนะลูกค้าจ๋าใครที่ตามหากางเกงขายาวคุณผู้หญิง
ฮอลลิเตอร์
Hollister มาอีกแล้วค่ะ สีเข้มแบบนี้เป็นขาบานขากระดิ่งเล็กน้อยนะคะ ลูกค้าเป็นขากระดิ่งนะคะ
ฮอลลิเตอร์ค่ะ
มาอีกค่ะโอ้โหยั่วๆต่อเนื่องกันเลย ตัวนี้มีแต่งขาดนะคะ ด้านหน้ามีแต่งขาดนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย
ลีค่ะ
ลีสีดำจ้ะขอคนไซส์ใหญ่คุณผู้ชายก็ได้ คุณผู้หญิงก็ได้นะคะสำหรับตัวนี้ของลีจ้า
ลี
ลีสีดำมาต่อค่ะ ลีสีดำมาต่อกันเลยนะคะลูกค้าจ๋า
แรงเลอร์
Wrangler สีเข้มมาก Wrangler สียีนเข้มมากค่ะ ลูกค้าจ๋าหญิงก็ได้ แต่นี่น่าจะเป็นทรงคุณผู้หญิงนะคะ ตัวนี้นะคะ
น่าจะเป็นแบรนด์บ้านเขา
อันนี้น่าจะเป็นแบรนด์ฝั่งเขานะคะ ลูกค้าจ๋า อะไรเอ่ย
ฮอลลิเตอร์
Hollister ค่ะอู้เป็นลายแบบนี้ค่ะ ลูกค้าใส่ทำงานได้เลยนะคะ
ลีค่ะ
ลีค่ะ ลูกค้าจ๋า ขอคนไซส์ใหญ่นะคะ ขอคุณผู้หญิงไซส์ใหญ่ตัวนี้ลีจ้า
ลีค่ะ
ลีค่ะ เนื้อ cotton ผู้ชายได้ผู้หญิงดีค่ะ ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ดีนะคะ อะไรเอ่ย
ดี เค เอ็น วาย ค่ะ
ดี เค เอ็น วาย ค่ะโอ้โหเท่มากค่ะตัวนี้ แต่ขอคนไซส์ใหญ่นิดนึงค่ะ ผู้ชายก็ได้ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ
ลี
ลีมาต่อเนื่องค่ะ คุณผู้หญิงลีค่ะ ลูกค้าจ๋าฝากไว้ด้วยนะคะ ช่องทางติดต่อของบัคเรานะคะ
ลี
หลากหลายช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ค่ะ Facebook หน้าเว็บไซต์นะคะ โทรเข้ามาสอบถามหรือจะเข้ามาที่หน้างานก็ได้นะคะ บัคของเราเปิดทุกวันนะคะ ลูกค้า เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะสองตัวสุดท้ายและท้ายสุดอันนั้นอะไรจ๊ะ
เก
เกตคู่กันค่ะ
เนี่ยแก้ทำตัวหนักร้อยตัว
ร้อยตัวพอดีเป๊ะอ่ะลูกค้าปิดท้ายและท้ายสุดนะคะสองตัวสุดท้ายเกรดสองตัวเลยค่ะ สวยๆแบบนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นของเกรดนะคะ ลูกค้าจ๋ามิ้นจ๋าแล้วต้นทุนล่ะคะ ลูกค้าจ๋า หกพันห้าร้อย บาทนะคะ กระสอบนี้ หกพันห้าร้อย บาทจำนวนตัวเมื่อสักครู่แพรกระซิบมาว่าร้อยตัว มิ้นกระซิบมาว่าร้อยตัวนะคะ ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้นะคะ หกพันห้าร้อย บาทนะคะจำนวนร้อยตัวบวกลบนะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณการ หกสิบห้า บาทสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะอ้าวว่ามีไผปิดกล่องให้ข่อยบอก คลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ